วิเคราะห์การเมือง นักร้องทำวงการป่วน ลิ้นพันกันโนแก้ตัวจนปากเป็นตะคริวเลย จับอาการต้นสังกัดปฏิกิริยาของค่ายรวมไทย สร้างชาติไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่ง เสี่ยตุ๋ย นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายก และรัฐมนตรีว่าการพลังงานหัวหน้าพรรคและเบอร์สองเสี่ยขิง นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคระดมทีมโทรโข่ง ช่วยกันปัสสาวะเขี่ยหมาเน่า ป่าประกาศไม่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแก๊งนักร้อง ไอ้หนุ่มรถไถคณะศรีสุวรรณบันเทิง ตามฟอร์มเขี้ยวการเมืองปฏิเสธเสียงแข็งไม่มีเอี่ยวกับเจ๋งดอกจิกหรือนายยศวริศชุกล่อม และนางสาวพิมณัฐาจิรพุทธิภาคอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติคนของค่ายยี่ห้อลุงตู่ ที่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.บุกรวบตัวคาทำเนียบรัฐบาล จังหวะคาบลูกคาบดอกไม่กี่ใจภายหลังจากที่นางสาวพิมณัฐาเพิ่งโพสต์โชว์หนังสือตราครุฑคำสั่งรองนายกรัฐมนตรีพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคที่ 2 2567 เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานเขตตรวจราชการที่ 11 ในทางกระแสการเมืองถือว่าคราบเปรอะเปื้อน เช็ด ออกยาก จากพฤติการของแก๊งนักร้องไอ้หนุ่มรถไถ คณะศรีสุวรรณบันเทิง มันกระตุกต่อมุมโนสังคมส่วนใหญ่มองทะลุแหล่งรวมของพวกโหนยี่ห้อพรรคลุงตู่ อาศัยคราบ คนดี แฝงตัวทำมาหากิน เป็นล่ำเป็นสัน ภาพพจน์พรรคคนดี มัวหมองลงไปอีกหลายกิโลขีด บั่นทอนต้นทุนหน้าตักของเสี่ยตุ๋ย ที่พยายามปั้นภาพอดีตเปาบุญจิ้นโชว์จุดขายใจซื่อมือสะอาดขึ้นมาทดแทน บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอดีตนายกที่หลุดพ้นวงจรการเมืองไปแล้วแนวโน้มต้องออกแรงดิ้นเคลียร์กันเหนื่อย นั่นก็ไม่ต้องพูดถึงพวกต้นทุนติดลบหน้าตักโบ ว่างเปล่า ตามแรงกระทบแก๊งนักร้องแบกคันไถ โดนซ้อนแผนจับคดีตบทรัพย์ อธิบดีกรมการข้าวงานเข้าผู้กองนัด ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาใหญ่ต้นสังกัด เจอเชือกไฟร้อนตวัดมัดคอแบบไม่ทันตั้งหลักหนีไม่ออก ไม่ใช่แค่คลิปว่อนโลกออนไลน์ที่นายจะอ้างลอยๆเอาไปเคลียร์ผู้ใหญ่แต่โดยเงื่อนไขสถานการณ์ท้าทายต้นทุนหน้าตักกรุงโบของผู้กองนัดจริงๆมันอยู่ตรงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กลายเป็นขุมทรัพย์ดินแดนคนตื่นทอง เรื่องของหมูเถื่อนยังคาราคาสั่งใกล้ตัวการสำคัญซัดทอดกันหนัว คดีลักลอบนำเข้าตีนไก่กำลังไล่สาวไปถึงไอ้โม่งเบื้องหลัง ชื่อที่หลุดสำนวนการสอบสวนของตำรวจออกมาผู้ต้องหาสำคัญล้วนแต่นักการเมืองขาใหญ่ ระดับชาติรัฐมนตรีคนดังทั้งนั้น ที่สำคัญคือนั่งบริหารอยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยรูปคดีที่คืบหน้าไปถึงขั้นตอนการเช็คบิลไอ้โม่งนักการเมืองใหญ่สังคมรู้กันดีว่าใครเป็นใครตามรูปการแค่ลุยไม่สุดหยุดไว้ที่พ่อค้ากับข้าราชการ ต้นทุนหน้าตักของผู้กองนัดมีหวังติดลบอีกบานเบิก หมูเถื่อนตีนไก่คาบเกี่ยวรัฐบาลเก่ากับรัฐบาลปัจจุบัน ที่แน่ๆงบประมาณนับหมื่นล้านของกรมการข้าวที่ยักย้ายถ่ายเทไปที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.
เงินแผ่นดินยังไม่อยู่ในจุดปลอดภัยจากการโดนปล้น แบบที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งกกต.เปิดโผยไล่ตัวเลขพรบงบประมาณ 2566 กระตุกสัญญาณความไม่ปกติของโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวงอกสูงขึ้นผิดปกติถึง 15,260 ล้านบาท โดยเป็นการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการเกษตรให้แก่ศูนย์ข้าวชุมชน 5,000 แห่งและ 3 ล้านบาท ทั้งที่ศูนย์ข้าวชุมชนในขณะนั้นมีเพียง 2,400 แห่งเศษ และที่เข้มแข็งจริงมีไม่ถึง 1,000 แห่ง ลายแทง ขุมทรัพย์ที่หมกไว้เชื้อชั่ว ขบวนการทุจริตแก๊งปล้นข้าวยังอาละวาดไม่เลิกราบังเอิญแก๊งนักร้องแบกคันไถตบทรัพย์ทำเรื่องแดงซะก่อน และต้องจับตาต่อแกรอย โจรจากหลักฐานคลิปวิดีโอ ที่นายจะเปิดเผยเป้าหมายกรรโชกพุ่งเป้าไปที่โครงการจัดซื้อเครื่องบินของกรมฝนหลวงสังกัดกระทรวงเกษตร ที่ล็อกสเปคเขียน TOR เตรียมงาบหัวคิวหลอดใหญ่ ไม่มีมูลหมาไม่ขี้ในสภาพที่คนตื่นทองกำลังอาละวาดหนัก หมูเถื่อนตีนไก่ข้าวเครื่องบินกินไม่เลือกเลย